สวัสดีครับในหัวทุกท่าน ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่รายการคนขี้เล่าภาคสองนะครับ และในวันนี้ เรามาต่อกันในเรื่องพรานเฒ่าปราบผีป่าเร่ร่อนตอนที่สี่กันเลยครับ เสียงเคาะประตูดังขึ้นมารัวๆแม่เรียกผมให้ลงไปกินข้าว ผมตื่นขึ้นมายังงัวเงียอยู่เลย นี่มันกี่โมงแล้วนะ ผมเหลือบไปมองนาฬิกาที่แขวนอยู่ตรงฝาผนังห้อง ตอนนี้ก็เกือบสิบโมงแล้ว ร่างกายเหมือนติดสปริง ผมดีดตัวจากที่นอน ตอบกลับแม่ไปว่าตื่นแล้วกำลังจะอาบน้ำ แม่บอกว่าแก้วมารออยู่ที่หน้าลาน ให้รีบลงไป ผมคงหลับไปเพราะฤทธิ์ยาอย่างแน่นอน ผมรีบจัดการตัวเอง ลืมไปเลยว่าผมนัดแก้วเอาไว้ชวนเธอไปกราบหลวงตาที่วัด ถือโอกาสทำบุญแผ่ส่วนบุญส่วนกุศล ถึงวิญญาณทุกตัวตนในป่า รวมถึงไผ่เพื่อนของเราด้วย รีบกินข้าวกินปลาจะไปไหนก็รีบไป แม่ไล่ผมไปกินข้าว แก้วนั่งยิ้มเธอตักข้าวส่งให้ผม ผมกล่าวขอโทษแก้ว ที่ต้องทำให้เธอมานั่งรอเสียนาน แม่เดินมานั่งร่วมวงกินข้าวด้วย เราพูดคุยกันเหมือนคนครอบครัวเดียวกัน แล้วแม่ก็เซลผมขึ้นมาว่า ถ้าชอบแม่จะไปขอแก้วให้ ผมสำลักข้าว แก้วยิ้มแบบเขินๆ ก่อนที่จะเดินเข้าไปในครัวล้างถ้วยล้างจาน อย่าพากันกลับค่ำนะลูกแม่รอกินข้าวอยู่นะหนุ่ม เสียงแม่ตะโกนไล่หลังผมมา ผมโบกมือรับทราบ ลุงดินวิ่งตรงเข้ามา ขอติดรถไปด้วยกัน เฮ้ย ลุงดินนะลุงดินก้างขวางคอชัดๆแก้วนั่งหลังผมเธอให้ลุงดินนั่งหน้าคู่กับผม ระหว่างทางแก้วชำเลืองมองผมบ่อยๆ เธอคงจะรู้ตัวดี ว่าผมก็แอบมองเธอเหมือนกัน ชอบก็มาขอสิพ่อหนุ่มแก้วมันโสดไม่มีครอบครัว คนบ้านเดียวกันชอบพอกันมันไม่แปลกหรอกข้าสนับสนุน ตั้งแต่ไผ่หายไป ยายบัวมันก็สามวันดีสี่วันไข้ ถ้ามันเป็นอะไรไปแก้วมันก็เหมือนตัวคนเดียวอย่าถือสาข้าเลยเอ็งก็เหมือนลูกหลานข้าอดห่วงไม่ได้ ข้าก็พูดไปตามความจริงนั่นแหละ แก้วก้มหน้ามองมือตัวเองไม่พูดไม่จาอะไร ผมสงสารแก้วจับใจ แก้วคือแม่ของลูกผมในอนาคต ผมพร้อมแล้วที่จะดูแลเธอ ผมเปลี่ยนเรื่องคุยเพื่อปรับบรรยากาศให้ดีขึ้น ลุงดินชวนคุยไปเรื่อยเปื่อยสัพเพเหระ คุยเรื่องสนุกสนานเรียกเสียงหัวเราะของแก้วให้กลับมา มันทำให้แก้วดูสดใสอีกครั้งหนึ่ง ใกล้ถึงวัด ลุงดินขอลงที่ท้ายตลาดก่อนถึงวัดไม่ถึงกิโล แกไม่เข้าไปในวัดด้วยเพราะแกมีธุระ ขากลับแกก็บอกให้แวะรับแกด้วย ใครเสร็จธุระก่อนก็รอที่จุดนัดพบ จะได้ไม่คลาดกัน ผมก้มลงกราบหลวงตา หลังทำบุญกรวดน้ำแผ่ส่วนบุญส่วนกุศลให้สัมภเวสีผีป่า ที่อยู่บนภูเขาหลังบ้านลุงแหยม รวมถึงไอ้ไผ่เพื่อนรักของผมด้วย ระหว่างที่รับพรจากหลวงตา ผมรู้สึกถึงลมเย็นๆวูบหนึ่ง พัดมาปะทะหน้าผมกับแก้วอย่างจัง แก้วร้องขึ้นมาเบาๆ ผมหันไปมองแก้ว หน้าเธอซีดเผือด แล้วแก้วก็ตอบผมว่าไม่เป็นอะไร เธอแค่ตกใจเท่านั้นเอง โยมทั้งคู่ช่วงนี้หมั่นทำบุญกันบ่อยๆนะ มีอะไรบางอย่างกำลังตามพวกโยมอยู่ อาตมาก็แค่สัมผัสได้ลางๆไม่ชัดเจนนัก ของบางอย่างหรือคนบางคนที่หายไป หาให้พบแล้วทำให้ถูกต้อง ชีวิตโยมทั้งคู่จะดีขึ้นเอง ทั้งคู่มีดวงที่ผูกพันกันยังไงก็หนีกันไม่พ้น ก่อนกลับอย่าลืมแวะเอาดินที่หน้าโบสถ์ด้วยนะ คนละกำก็พอ เอาไปโปรยรอบๆบ้านนะโยม เราทั้งคู่กราบลาหลวงตาอีกครั้งหนึ่ง ผมแวะไปที่โบสถ์ โกยดินใส่ขวดน้ำเปล่าที่ถือติดมือมาด้วยคนละขวด แก้วรับไว้แล้วเธอก็จ้องมองสักครู่หนึ่ง ก่อนที่จะถอนหายใจออกมา คำพูดของหลวงตาทำเอาหัวใจผมพองโต ดวงเราผูกพันกัน ผมเผลอยิ้มออกมา มองตามหลังแก้วด้วยใจที่เปี่ยมล้นไปด้วยความสุข จู่ๆแก้วพูดถึงไผ่ขึ้นมา เธอเล่าว่าไผ่คุ้นเคยกับทิดบุญ หลายครั้งที่ไผ่ตามลุงแหยมกับทิดบุญขึ้นเขาเข้าป่า แก้วไม่รู้ว่าพี่ชายเธอขึ้นไปทำอะไรบนนั้น ทุกครั้งที่กลับลงมา ไผ่จะมีอาการไม่ปกติ บางวันก็เกิดอาการคลุ้มคลั่ง จำหน้าเธอกับแม่ไม่ได้ บางวันไผ่ก็เหม่อลอย ไผ่เริ่มสนใจเรื่องไสยศาสตร์ และขอให้ทิดบุญสักยันต์ให้ทั่วร่างกาย แก้วเริ่มกลัวพี่ชายตัวเอง ไม่กล้าเข้าไปไกล ไผ่เริ่มหมกมุ่นกับเรื่องคาถาอาคม แล้วไผ่ก็เคยหายเข้าไปในป่าเป็นเดือน กลับออกมาผมเผ้าลุงลัง วันๆก็เอาแต่นั่งบริกรรมคาถาไม่ยอมหลับไม่ยอมนอน แก้วหยุดเล่าเรื่องไผ่ ตาเธอเริ่มแดง มีน้ำตาปริมๆออกมา ผมส่งผ้าเช็ดหน้าให้เธอ แก้วรีบซับน้ำตา ผมแตะมือเธอเบาๆเพื่อปลอบใจ แก้วคงจะอึดอัด อยากจะระบายสิ่งที่อยู่ในใจออกมาบ้าง ดูเธอมีสีหน้าที่ดีขึ้น ก่อนที่เธอจะเล่าต่อไป ลุงดินก็เดินตรงมาที่รถพอดี แก้วย้ายไปนั่งข้างหลังผม ระหว่างทางลุงดินก็ชวนคุยเหมือนเดิม แล้วแกก็หัวเราะลั่นในรถ ผมได้กลิ่นเหล้าลอยมาจากแก นี่แกคงจะดื่มมาบ้างแล้ว ผมเหลือบมองแก้วทางกระจกส่องหลัง แก้วดูซึมๆไป ผมอดห่วงเธอไม่ได้ สายตาที่เหม่อลอยไร้จุดหมายของแก้ว มันทำให้ผมรู้สึกหดหู่หัวใจไปด้วย แก้วคงจะมีอีกหลายเรื่องราวที่อยากจะระบายให้ผมฟัง ผมเองก็พร้อมที่จะรับฟังทุกเรื่องของเธอ ถ้ามันทำให้แก้วรู้สึกดีขึ้นมาบ้าง ก่อนถึงบ้านผมก็ชวนแก้วกินข้าวด้วยกัน แต่แก้วก็ขอตัวก่อนบอกว่าไว้วันหลังเพราะเธอเป็นห่วงแม่ ช่วงนี้ป้าบัวแกไม่ค่อยสบาย ป้าบัวมักจะฝันเห็นไผ่บ่อยครั้ง แก้วเองก็ฝันเห็นไผ่บ้างเหมือนกัน แล้วแก้วก็เล่าว่า ในฝันมันช่างเหมือนไผ่มาหาเธอจริงๆ เขาร้องขอความช่วยเหลือขอให้ไปรับเขาอยากจะกลับบ้าน ฟังถึงตอนนี้ผมก็รู้สึกกลัวลึกๆในใจอย่างบอกไม่ถูก ลุงดินเงียบไม่พูดอะไรต่อ ผมส่งแก้วที่บ้าน ไม่ลืมหยิบขวดน้ำที่ใส่ดินหน้าบูดลงมาด้วย ลุงดินขอนั่งรอในรถ แกบอกขี้เกียจเดิน เราทั้งคู่นั่งลงหน้าศาลพระภูมิศาลตายายข้างบ้าน เราสวดมนต์ตามที่หลวงตาบอก ผมค่อยๆเทดินจากขวดน้ำเดินวนรอบๆบ้าน โดยมีแก้วเดินตามหลังมาเงียบๆหลังจากนั้นเมื่อกลับมาถึงบ้านก็เห็นชายคนหนึ่งนั่งอยู่ อ้าวไอ้แย้มมึงเดินได้แล้วเหรอ กูว่าอีกสองสามวันจะชวนไอ้หนุ่มเข้าไปหามึงอยู่พอดี ลุงดินตะโกนทักทายตั้งแต่รถยังจอดไม่สนิทดี ผมเองยังอึ้งเมื่อเห็นลุงแยม มานั่งยิ้มอยู่ใต้ถุนบ้านรอพวกเรา แม่กำลังคุยกับลูกสาวของลุงแยม แม่ไล่ให้ผมไปอาบน้ำและรีบมากินข้าวแต่ผมยังอยากคุยกับลุงแยมก่อน ไปเถอะเดี๋ยวลุงก็กลับแล้ว ลุงแค่แวะมาบอกว่า พรุ่งนี้ถ้าเอ็งว่างก็แวะไปหาลุงที่บ้าน ลุงมีอะไรจะให้เอ็งจะเล่าจะบอกบางอย่างในสิ่งที่เอ็งอยากรู้ให้ฟัง อยากจะคืนของบางอย่างให้เอ็งเอาไปคืนเจ้าของก่อนที่ทุกอย่างจะสายเกินไป ก่อนที่ลุงจะลืมเลือนหรือหายไปจากโลกนี้ ลุงแหยมพูดอะไรแปลกๆผมฟังแล้วก็ยังงงๆลุงดินมองหน้าลุงแหยม เหมือนจะถามว่าอะไร แต่แล้วแกก็ไม่พูดอะไรออกมา แกถอยหลังไปนั่งบนแคร่ ลุงแหยมโบกมือให้ แล้วแกก็เดินขยโยกขยเยกเอาไม้เท้าช่วยพยุงตัวออกไป โดยมีลูกสาวคอยประคับประคองในบางจังหวะที่แกเกือบจะล้ม ผมขอตัวจากลุงดินขึ้นไปอาบน้ำ แม่ยังคงเร่งให้ผมรีบไป เพราะแม่รอจนหิวแล้ว ความเย็นของน้ำที่ราดลงบนหัว ทำให้ผมรู้สึกโล่งปลอดโปร่งขึ้นมาเยอะ ผมทบทวนเรื่องราวต่างๆของทุกคน นำมาปะติดปะต่อ มันเหมือนจะมาในทิศทางเดียวกัน แต่ผมเองก็ยังไม่แน่ใจ ว่ามีอะไรขาดหายไป หรือเกิดอะไรขึ้นกับไอ้ไผ่กันแน่ ผมลืมไปเสียสนิท ดินในขวดที่อยู่ในรถผมผมไม่ได้หยิบลงมาด้วย ผมเดินไปที่รถลมเย็นๆพัดมากระทบร่างกาย ความมืดเริ่มครอบคลุมเข้ามา อย่างที่ผมบอกหมู่บ้านผมบางบ้านยังไม่มีไฟฟ้าแสงที่เห็นก็มาจากแสงตะเกียง ผมมองฝ่าความมืดควานหาขวดดินที่ตกอยู่ใต้เบาะ ยังนึกด่าตัวเองในใจ ว่าทำไมไม่หยิบไฟฉายติดมือมาด้วย ช่วยกูด้วย ผมสะดุ้งสุดตัว กำขวดดินในมือไว้แน่น เหงื่อแตกผลักออกมาจนรู้สึกเปียกชุ่มไปทั้งตัว ด้านหลังผมก็ลมพัดค่อนข้างเย็น แต่ทำไมผมรู้สึกอึดอัดและร้อนมาก หูผมแว่วไปเองหรือเปล่า เพราะตอนนี้ผมได้ยินเสียงไอ้ไผ่อีกแล้ว มันเป็นเสียงไอ้ไผ่จริงๆ หรือว่าเสียงลมที่พัดผ่านเข้ามา ผมรีบสาวเท้าเดินเกมวิ่งไปให้ถึงบ้านให้เร็วที่สุด รถผมจอดห่างจากบ้านไม่ไกล แต่ทำไมผมรู้สึกว่ามันไกลซะเหลือเกิน พลันสายตาผมก็เหลือบไปเห็นร่างร่างหนึ่งที่ยืนอยู่ในมุมมืด เป็นเงาลางๆที่ปรากฏให้เห็นเพียงครึ่งตัว ใบหน้าขาวซีดดวงตากลวงโบ ผมไม่แน่ใจว่าสิ่งที่ผมเห็นมันคืออะไรกันแน่ ผมก้าวขาไม่ออก ทั้งที่ใจผมอยากจะวิ่งออกไปจากตรงนี้ ผมมองเข้าไปในบ้าน เห็นแม่กำลังสาละวนกับการเก็บข้าวของเข้าบ้านเตรียมปิดลาน อยากให้แม่หันมาเห็นผม ร่างกายผมไม่ทำตามที่ใจผมบอก นี่มันคืออะไร คงไม่ใช่ผีอำ เพราะผมไม่ได้หลับอยู่ ผมหลับตาพยายามสวดมนต์ให้หายจากอาการนี้ ผมค่อยๆลืมตาขึ้นมา จนตกใจแทบจะช็อก มายืนทำอะไรตรงนี้ ทำไมไม่เข้าบ้าน นั่นคือเสียงของแม่ผมเอง ผมรีบกอดแขนแม่ แม่ช่วยผมไว้แท้ๆ ผมรีบหันไปมองอีกครั้ง เงาลางๆไม่อยู่แล้วณตอนนี้ แม่แกะมือผมออก แล้วไล่ให้ผมไปปิดไฟบ้านให้เรียบร้อย ผมวางขวดดินไว้บนโต๊ะ พรุ่งนี้ค่อยเอาไปโปรยรอบบ้านก็แล้วกัน ไอ้ไพมึงไปไหนรอกูด้วย ทำไมมึงไม่กลับบ้าน มึงหายไปไหน มึงรู้ไหมว่าน้องกับแม่มึงห่วงแค่ไหน ผมตะโกนเรียกไอ้ไผ่แต่มันไม่หันกลับมามองผม มันเดินตรงเข้าไปในป่า ผมวิ่งตามมันเท่าไหร่ก็ตามไม่ทันสักที ที่นี่มันที่ไหนกัน ผมฝันอยู่ใช่ไหม ขอให้เป็นแค่ฝันเถอะ ผมแว่วเสียงคนคุยกัน แล้วก็เดินไปตามเสียงนั้น นั่นมันไอ้ไผ่ที่นอนอยู่บนพื้น เลือดที่หน้าผากของมันไหลออกมา ไม่มีใครเห็นผมเลย มีเพียงไอ้ไผ่ที่จ้องมองมาทางผม ปากมันขยับ มือที่พยายามเอื้อมมาหาผม หน้ามีแต่รอยสัก ดูน่ากลัวในความคิดของผม ช่วยกูด้วยไอ้หนุ่ม พากูออกไป ใครกันนะที่ทำกับไอ้ไผ่ ผมหันไปมองตามเสียง ผู้ที่กำลังยกมีดจ่อลงบนหน้าผากของไอ้ไผ่ ผมต้องตกใจเมื่อเห็นใบหน้าชายผู้นั้น ขออย่าให้ฝันคืนนี้มันเป็นความจริงเลย